เลย
สวัสดีค่ะ
แล้วเราจะเสียบตรงไหนนี่ปลั๊กดาดาเอา
อืม
พัดลม
ปลั๊กต่อไหม
เป่าเป่านี่ไงอยู่ตรงนี้ในปลั๊กนี่
อ่าอ่ามีไหม
อ่ะ
ไปตรงไหน
นี่ไงตรงนี้เนี่ยตรงเสาไม่ใช่หรอ เสาไหนวะ
มีมีปลั๊กต่อปลั๊กเชื่อมมันไปไหนหมดแล้ว
ไม่มีมีแต่เสาปุ้น
บอก อ่ะไปงั้นก็ไปพูดเลยจริงจากข้างบนเลย
สายปลั๊ก เราตั้งข้างบนก็ได้
นั่นไงตั้งกระมวลนั่นน่ะ หวังว่าเธอจะทำได้นะ หวังว่าไอโหไอโห
โอ้สายย่อสายย่อ
แล้วจะหันไปทางไหน
ก็สายนี่แหละ
ก็ข้างบนให้มันอากาศมันปิ้ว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 
สาย
เราตั้งตั้งเข้าไปข้างในเด้อ
ทำทำเสร็จเสร็จเลยบอกป้าที่บ้าน
ความปึ้ง
ทำเสร็จเสร็จเลยบอก เออทำเสร็จเสร็จเลยค่อยสุดท้ายค่อยก็นั่งดูนะ นี่
ไปไกลโพดเจ้ากันจะถือถึงเสียยะ
กบหน้ามันลง ถึงบ่ ต้องข้าม
ว่า
ต้องข้ามหลัง
ไปเนี่ย
ไปได้ไป
ก็จะติดพัดลมเพดานนี้ก็ไม่ติดสักที
กดหน้าลงทีนี้ให้สาก
ก้มหน้าลงนะได้ยินไหม
หน้าลงนะ
สั่งมันมันจะทำเหรอ
เออได้ยินไหมบอกให้ก้มหน้าลงเหรอ
เออ มันจะได้แบบเออ องศาไปเลย ดูก่อนว่ามัน
โอ้
เย็นขนาดเลย
ดูก่อนว่ามันโอนเองหรือเปล่า
เออให้มันใส่มาทางคนนะอย่าไปใส่
ไม่โอนเอง
อย่าให้มันล้มใส่
ไปทางปลาร้า
อย่าให้มันล้มตีลังกาใส่
เออไม่ล้มแล้ว อยู่แล้วถ้ากล่องไม่ถ้ากล่องไม่หล่น
เออถ้าล่มมาก็พอดีเลย
ถ้ากล่องไม่หล่นก็โอเคนะ ได้ไหมได้เห็นทุกคนไหม
อ่ะอันนี้ได้แล้วมาตรฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามโดนไหม
เออ
ได้ไหม
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ส่งไป
อ่ะมิดปัดมาทางนี้หน่อยไม่โดนฉัน
เออ อันนี้มาตรฐานห้ามขยับ
มันไม่โดนแล้วอากาศมันจะระบาย
มาตรฐานไหม
ห้ามห้ามทำให้มันขยับ
มันเองไม่โดนหรอกมัน
เออเออเออโอเค
นะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเค
อันนี้ อันนี้มันเหลือเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้กล่องบุบ
กดลงนิดนึงกดหัวมันลง
มันเต็มแล้ว
โอเคงั้นไม่ได้แล้วพอ
อันนี้ไปแก้ไขนะว่ากล่องมันจะบุบส่งไม่ได้ มันจะบุบ ต้องแก้ไข อ่ะไม่ได้ ส่งกล่อง
กล่องไหน
นั่นแหละกล่องที่ได้แล้ว
วันนี้ได้แล้วป่ะ
ไม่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 
ไม่อันนี้จะแก้
โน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 
มันมีแต่กล่องเล็ก
เล็กนั่นแหละก็พูดถึงเล็กนั่น
อันนี้ให้ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่
ส่งไปที่จังหวัด เชียงใหม่
เขาจะเอาอะไรใส่
อ๋อ
มันเป็นยัง
ให้เพิ่งแพ็คเดียวจังหวัดกำแพงเพชร
เขาทับเลยแหละ
แดงสี่
เจ้าก็เห็ดทับเลยเหรอก็ได้มันเป็น
เอา
แดง
ยัง
กระดาษเนี่ยออกบอ
สองส้มสี่ ขอบับเบิ้ล
บอกออก
เอาไปเลยก่อน
หน่อยสิ
ปิดทับมันเลย เนี่ย มีอะไร คอลลาเจนค่ะ
เอาสกอตเทปมาวัดตรงกลางนี้ เทปใส่มา
พับไปมันก็มันก็ไม่แน่นนะ
ทับนี่ทับให้มันแน่น
บับเบิ้ลมาให้มา
นี่บอก
เอามาเอามาทำไหนก็ได้
เสือให้มาอยู่ตรงสองสองสองซีเนาะ ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันเห็นเธออยู่ นี่ไงเนี่ยประมาณนี้แหละ เสืออย่ามองเฉยๆ
ก็เอานี้ไปวัดอันนี้คือมาตรฐาน
เอามา
อันนี้ไปวัด อย่าเพิ่งส่งมาให้เรา
เออเออ อุ้ยเสือเป๊ะเลยโอ้โหดู เป๊ะเลยเป๊ะเลยโอเคเอาลงอีกนิดหนึ่ง มา
ความยาวก็ไม่ได้ความสูงก็ไม่ได้ ไอเนี่ย
หมายถึงว่ามันเป็นเทม้วนหรือว่าไง
อืมมันเป็นพิมพ์
อันนี้คืออะไรนี่อันนี้อะไรรุ่นไหน
รุ่นที่มีนั่นไงที่มีไอคอลลาเจนไง
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอยู่ในกล่อง
เอ้า
อยู่นี่
คอลลาเจน
ส่ง ส่งส่งไปให้ปุ๊ส่งไปให้ปุ๊
อะไรนะ
อันนี้ติดตรงกลางเลยเนาะใช่ไหม
อ้าวดู
ตุ๊ดูที่ติดตรงกลางเลย
เอ้าเจ้าเคยทำติดตรงไหนก็แล้วแต่เอามา
ติดตรงไหนก็ได้ให้มัน
จะติดตรงไหนก็ได้เจ้าก็เคยทำอยู่เป็นชื่อเขาให้เขาเห็น
มั่นคงแน่นหนา
ลืมชื่อแล้วหรือป้าดา
ลืมแล้วลืมแล้วจ้าไม่ได้ทำนานก็ลืม
อืม โอ้โห
อืม
นะ
ดาดา
ค่อยก็ลืมแล้วเนี่ย
ไอ้ป้าดาสองซีมา สองซีจ้ะกล่องกล่องสองซีอยู่ข้างบน
จำ อันนี้บอก
อืม สองซีดูสองซี
ไม่รู้ค่อยไม่รู้สองทีอะไรสอง
นี่ไงสองซี เออนี่แหละสองซีมีอีกไหมมีอีกไหม
เนี่ยเสือ
อันนี้อ่ะอันนี้ไหม
พอคว่ำก็ห่อนี้ก็ต้องสูงสูง
อันนี้แปดอันนี้ซีแปด โอแมนนี่จะเป็นอย่างนี้ซาด้านี่ นี่แหละสองซี
ไก่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลย พริกผักก็หมดเลย
มาทางนี้เลย
หา
เอามาทั้งหมดเลย เอามาทั้งแพ็คเลย
มันเยอะนะ
เออเอามาเลยเดี๋ยวใครจะ สองบีอ้าวอันนี้มันสองบีเนี่ยดาด้า อ้อมสองซีหมดระบอก ฮะ
เอาที่ มาหน่อย
เออสองซีน่ะ นี่สองซีอย่างนี้น่ะ ที่ใส่หกหกขวดอ่ะนะ เออสองบีเยอะอยู่เห็นอยู่เยอะอยู่
อืม ดักทางนี้
สองสี่สี่แปด
ซีนะซีสิวัตรนะ
สี่ สี่ สี่
ใคร ดาดา
ไม่ได้คุยเลยป้าแต่มันบอกว่าเดี๋ยวก็มามันบอก เออ จน เอฟ ซี บอกว่าน้องวิวจะมาจำปาดง ลูกก็ไม่บอกสักคำ
เอ๊ะพี่รู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันพ่อก็ลงแล้วแล้วพ่อก็ไปอาบน้ำ
อืม
ไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำก็โทรมาก็ยิ่งไหนธูปเทียนอยู่ที่เลิกอ่ะสัน
ใครก็ดูคลิปป้า
เออ
ดูคลิปป้า
ใช่
แม่ก็ไม่รู้เรื่อง
แม่ก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็
เออ
ค่อยไม่เห็นแม่ดาเข้าบ้านค่อยก็นึกอ๋อแม่ดารอ ลูกมานี่เอง
ค่อยเข้าบ้านนะค่อยเข้าบ้านจนอาบขึ้นไลฟ์จนจะอาบน้ำอาบน้ำหน่อย
เหรอ
ถอดฟันปลอมแล้วนะดีนะที่ไม่ได้ให้ออกมาถ้านั้นไม่ใส่ฟัน
อืม
ก็โทรอยู่ตอนนั้นนะว่ากระบอกมันจะส่งยังไงก็บอกว่าเขามาสมัครงานที่สว
อืม อืม
โทรบอก ตั้ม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 
แต่
ก็แค่เอ้ยบับเบิ้ลบับเบิ้ล
ฮะ เออมันก็แค่นี้แหละมันร้อนอากาศมันร้อน แต่มันมีพัดลมช่วยอยู่ได้อยู่
อะไร เป็นไร
ไม่ปลาร้ามันเหลือวันก่อนสี่ขวด
อ๋อ ไอ้ตัดตัด bubble ให้มันยาวกว่านี้ประมาณสักคืบหนึ่ง มันขาดไปคืบหนึ่งอันนี้บอกสำหรับสามขวด
มันไกลอ่ะ
มันการต้มเก็บไว้
ทำเลย
เอาให้เดี๋ยวกันไกลไม่ได้อยู่ที่หนู
ใช้คัตเตอร์
คัตเตอร์ก็ได้
อืม
เอาคัตเตอร์อันนี้นะ อ๋อนี่อันนี้ไม่คมอ๋อนี่
พี่แอนต้อง
นี่เห็นไหม
ระวังแตกพี่แอน
ได้ได้แอน
อืม
เอาคัตเตอร์อันโน้นมา
โอ้ยเรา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 ทำเรากลัวทำไม่เป็น
เอานี่
ต้องขาดไปคืบหนึ่งเอานี้ไปมัดแล้วก็เพิ่มไปอีกคืบหนึ่ง
เอาก็นี่ก็ตัด แต่อันนี้
เรากลัวมันเสีย
เอาเสือตัดเลยอ่ะ
เอามามา
อ่ะ
ก็ตัดเองดีกว่า
เออ
อืม ถ้าว่าอะไรนะ
ห้ามโยนระวังแตก
อันนั้น
อ๋อคือห้ามโยนเหรอ
เวลาอัดวิดีโอได้ แล้วก็ใส่อีกใช่ไหม
เออ
โอเค ห้ามโยนระวังแตก
ไปไหนพี่นั่งนี่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
มันนั่งไม่ได้มันเต็มหมดแล้วค่อยก็นั่งข้างหลังเขาค่อยก็โทษเอา
อืมอืม อ่ะ อ่ะ
ปูมาต้องค่อยนี้
อืม
โอ้เข้าไม่ได้หนูตัวใหญ่
ทำไมจะค่อยไปได้นะเลย
โอ้หนูนั่งเป็นกำลังใจก็ได้ไม่ได้เป็นถุง
นี่ไงเอาไปห่อเลยเอา ไปดาดันไปให้ปุ๊ห่อ
พูดแทน
เจ้าห่อช้าเออเอาไปปุ๊ปุ๊
ก็ได้
ค่อยห่อช้า
ใส่กล่องเออ
ค่อยเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าค่อยไม่ทำนาน
ค่อยก็ตูด
มันก็เหมือนกันน่ะแหละ
อ๋อหมายถึงว่านับหนึ่งใหม่เหรอ
อืม
แต่ปุ๊อะไร
ต้องหับนับหนึ่งใหม่เลยเหรอดาด้า
ก็ เออต้องนับหนึ่งใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
อันนี้สำหรับแพ็คหกขวดเด้อเนี่ยจะพอดีเป๊ะเลย
เห็นไหมขนาดมาจับแล้วก็ติดไม้ติดมือไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ เอฟ ซี ค่อยหรือเปล่า
โอ้
ใช่จริงๆด้วย
อืม
อะไรอ่ะ
ว้าว
จำ เอฟ ซี ได้อีก
มันมีกล่องที่หนึ่งด้วยนะกล่องที่สองเขาแยก
จ้ารู้แล้วจ้า
เออ
กล่องที่หนึ่งที่สองยังไม่ได้สักกล่องเลยครับเลยแต่ห่อแล้ว
ป้าไทยบ้าน
เอาก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ส่งอะไร
แปดแพ็คอันนี้แปดแพ็คแล้วก็สีส้มแปดแพ็ค เดี๋ยวหนูมาเอา ในก่อนก็ได้
แดงแปดแพ็ค
ของดี
ส้มแปดแพ็ค
เออ
พอยังดาด้ากล่องอะเช็คดูดิพอยัง
ไหน
พี่แอนพี่แอนส่งให้หนูส้มแดงแปด
ดูเอา
แดงแปดแพ็คส้มแปดแพ็ค
ฮะ
เรื่องเช็คหน่อยค่อยไม่ถนัดเลยค่อย
ที่ไหน อ๋อเดี๋ยวรอไป
สี่
เนี่ย
ห้า
อืม
ค่อยขอไปเอิดน้ำเหรอ
ร้อยขวดอ่ะ ร้อยเจ็ดบาท
หก
ค่อยไม่ถนัดเดี๋ยวค่อยนั่งหลงอีก
แปด
ขนาดค่อยแพ็คนี่ค่อยก็ยังหลงเลย ไม่รู้ว่าค่อยเอากองไหนกองไหนนี่ค่อยค่อยหลงอยู่นะ
เนี่ยเราอยากบอกมันไม่ด่าก็คือฟัง
กองเดียวยังไม่แล้วเลย
สาม
เออแล้วมันขวดเดียวนะนอกจากเอาอยู่
สี่ห้าหก
อะไรลูกค้าสั่งคนเดียว
ไม่มันมันมีแต่ว่ามันมีเป็นขวด
อ๋อก็พันพันแล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อพันพันต่างหากว่ะ
เจ็ดแปดโอ้ยมาตรงนี้หอมเริ่มเลย
หอมเดี๋ยวก็เอามะม่วงมา
มะม่วงอ่ะ วันนี้พี่ขึ้นก็ได้นะ
เดี๋ยวไปเอามะม่วงตามมา มะม่วงก็เป็นใจนะมะม่วงก็
ว่า
ไปหามะม่วงก็ได้มะม่วงจริง
จริงเหรอ
ๆอืม
อันเล็ก อันเล็กอีกกี่กล่องได้ด้า
อันเล็กบอก
แม่ดูทางไอ้ปู้นี่นี่มองทางไอ้ปู้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ สี่กล่อง หนึ่งสอง สาม สี่
สี่ก่อนเนาะ
อืม
เออ แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันนี้พอก็ทำใหม่ ส่งอันนี้ให้ป้อมก่อน เอาอันนี้ อันนี้ไม่อะไรหรอก อันนี้ไม่อะไรหรอก
มาเสือของถุงมาพ่อใส่นี่
จะใหญ่หน้ามันจะถึงไม่ก็ใหญ่มาก ใหญ่
กลับบ้านไปนะเสือ
หืม
กลับบ้านไปรู้ไหมแมวค่อยเป็นยังไง แมวค่อยมันก็กัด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 ออกแล้วมันก็เดินลากไปยาวไป
อ๋อกัดไอ้สกอตเทป ผ้าผ้า
เออ ป้าก็เลยตัดออกซะ
หมดแล้ว ไม่ไม่เขาจะเอาให้เสร็จเลยแล้วก็กิน
ถ้าสมมติว่าเราพาไปตัดไหมยังไม่ถึงกำหนดพรุ่งนี้ได้
นะ
มันแกะ
มันมีความจำเป็น
ถ้ามันแกะออกหมดแล้ว
แต่ไปตัดมะม่วง
เดี๋ยวค่อย โอ้ใครจะไปตัด
ร้านทำมันนะมันต้องไปสกลด้วย
ก็ไปตัดก็ไม่ไปสกลแล้ว
หมอลำคืนนี้อุ้งอิงระหว่างแดน ไม่มีใครไปหรอก เดี๋ยวไปดู ป้าเดี๋ยวไปดูใหม่พัชรี ใหม่พัชรีวานอนเนี่ย
ดูรอบเดียวก็พอ ไม่อยากดูซ้ำอีก
ดูใหม่พัชรีวานอน
แต่อยาก
ถ้าดูซ้ำก็เหมือนเดิม
แต่ก็อยากดูพระเอกดูพระเอกหล่ออยู่
ออกมาแป๊บเดียวจะเสียเงินซื้อเลยเสียดายตังค์
อืม ถ้าไปดูอีกเดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าเอาเงินไปให้เขาอีกนะ
ยี่สิบห้ามีเศษหนึ่งขวดด้วยแพ็คด้วย
เอออันนี้ก็อันนี้ก็เศษหนึ่งขวดเหมือนกัน
ไม่ได้
หืม
อันนี้คนละครึ่งเสียดาย
เจ้าเดินถือมีด
ทำมาแค่ขวดเดียว อ่าพอได้พอดีเลย
โอ้ถือมีดมาแบบนี้เอาได้มาแล้วเหรอ่
นี นั่นแหละ
อันนี้ห้ากล่อง
อ่า
เอาละ ไปแก สุขสารและเด้อนวลหนอง
อ่ะเดี๋ยวนี่แพ็คเลย
อันนี้อะไรจ๊ะ
นี่ไง นี่ข้างในแผ่นนึง
ดูฉลากแล้วยังสีอะไร
ไม่ได้ดูแล้วค่อยก็ห่อไว้แล้วเมื่อกี้
ไหน ไหนฉลากอยู่ไหนดูดีๆนะ
เออ
บางทีเป็นสีแดงนะ
ไม่เป็นไรเป็นสีแดงเราก็ห่อสีส้มก็เราก็เอาไว้ก่อนก็ได้
อ่า
เลขที่ออกสีส้มโอเค
ตูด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 
จะห่อสีส้มอีกนะ มันไม่ถึงอันนี้
มันสีแดงมันก็คือมัน เออเป็นปกติ
เอาไปเก็บบางอย่างมาให้ มานี่
ก็ห่อได้ปุ๊บ
เก็บเลย
ป้าดาเลื่อนข้างหน้าไว้หน่อยนะ
สกอตเทป
โอ้ยเจอแล้วค่ะ
ป้าดาเลื่อนเลื่อนมาให้หน่อยนะ
ปลาดาห่อเลยคอยไม่มี
เลื่อนให้เขาหน่อยเลื่อนให้เขาหน่อย
เลือดอันนี้ป่ะ
สกอตเทป
อ๋อไม่มีเทป
เลือดอะไร
แล้วก็จะรู้
มา
เถิบเถิบปลาร้า
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้สองอันเนาะ
มันมี
ต้องเถิบไป
อ๋อหกขวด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 
ปลาดาคอยบ่มีสกอตเทปห่อเลย
อันนี้
หกมีสกอตเทป
แค่เห็น
เหรอ
โอเคสอง
คอยมีแต่แนวติดกล่อง
ก็เทปนี้
ไม่รู้ว่าใช้เลย
ก็เทปก็
อ่ะ
ห่อเลย
ห่อกัน
ไม่ถนัด โอ้
อืม อากล่องทองถุงไปไหนอ่ะแอน
เอาเขาไม่สองอันมีกี่อัน
มีอีกมีอีก
อ๋อเหรอ จัดไปขอให้บอก
อันนี้ส่งไปที่สมุทรปราการ แดงสามส้มสาม
เอามานี่มา เอา
อ๋ออันนี้เสืออีกอันกองนี้บอก
อันนี้ของค่อยต่างหาก
เหรอ
อืม
แล้วของค่อยหายไปไหนอันนึงอ่ะ
คอยเพิ่งลากมาเนี่ยของค่อยแดงสามส้มสาม
โอ้ของค่อยหายไปไหนอันนึง
ไม่ยังเหรอ
อ๋ออันนี้บอก
เอาแล้วคอยอยู่
เอา
ตอนแรกคอยอยู่สุดท้ายเนาะคอยกับบริษัทแล้ว
อ้าว อ้าว นั่นนั่นกล้อง
อะไรนี่แดงสามส้มสามประดา
เหรอ
เออมันก็ละอย่างกันนะของไม่ได้เป็นแพ็คนะ
อ้าว ดูสิ
มาเสือ
ไอ้ดูสิอันนี้
ดาด้าเอาเสือหน่อยดาด้า เอาเสือหน่อย
เราดูสิเหลือเหลืองส้มเหลืองไหม
อะไร
เดี๋ยว
มา
มันไม่เห็นในเสือ
อะไรมาหนูดูให้มา
อืมดูสิ
แดงหกส้มหก
แล้ว
คิดว่าไปหลงของเจ้าอีก
อันนี้มันของเราอย่างละสาม มันบอกคือกัน
จะไปตัวของเขาดิ ตอนนั้นก็พอทำได้ตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
เมื่อเธอกลับมา
อืม
แม่ดาเริ่มต้นใหม่เสมออันนี้หัวข้อคิดค่อยนะ
เออ
ค่อยจองนะ
คอยยอมแล้ว
เอาไปโพสต์ก็เป็นสั่ง
อ้าวมันไม่หุ่ง
ปล่อยไข่นิดเดียวเอง
เอาอันนี้อันนี้ ข้างบนข้างบน
แม้นักเรียนเขาผ่านกันหมดแล้ว ค่อยก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ย
เรียน เรียนทำตกอะ
ตอนนี้เป็นยังไงเลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้ว
หืม
จำไม่ได้เลย
นะ
ชื่อยาเลย
โอ้แต่ภาษานี่สอบได้ที่หนึ่งเลยนะ
เออ ยาชีก็ผ่านนะยาชีก็
เออยายชิวันที่สอง
แต่ถ้าให้ไปปีนต้นไม้นะค่อยจะได้ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่ง
ไปได้ที่หนึ่งชีวิต
อย่ามา อย่ามาคิดแข่งกับดาด้าใช่ไหม
เออ
มันไปหาเห็ด
โอ้รู้ไหมตอนที่ ตอนที่ขายของหน้าบ้านลุงนะค่อยขึ้นเขาวันละสามรอบนะ
เออ ตอนที่ เอฟ ซี มาวันละสิบรถตู้นะ
เออ
ค่อยเชื่อนะ
ค่อยก็วิ่งขึ้นไป
เหลือเชื่อไหมค่อยเชื่อ
หา
เชื่อ
เออ หาเห็ดหาหน่อไม้แล้วเขาก็วิ่งลงมาขายวิ่งลงมาขายดูเวลา
แล้วทำไมไม่ให้แฟนช่วยหา
โอ้ยค่อยไม่ทันหรอก
อ๋อไม่ทันเจ้าไม่ไม่ได้ดังใจ
อืมไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ไอ้ที่ไม่ก็ช่วยหาเพราะไม่ได้ดังใจไม่อะไรหรอก
ไม่ได้ดังใจ
ค่อยไม่รอหรอก
ไปเองเร็วกว่า
อืมค่อยไปถึงไหนแล้วค่อยยัง
คือตอนนั้นอ่ะมันหมดเกลี้ยงเลยก็ปิ้งไปเอาใหม่นี่เหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วขายหมดแล้วก็ไปเอา วิ่งขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปเก็บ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 แล้วก็ลงมาขาย
เคยเคยได้เวลาสูงสุดเท่าไหร่ที่ขายมาวันหนึ่งอ่ะ
พัน
เท่าไหร่นะ
พัน
โอ้ยดีกว่าทำยูทูบอีก
น่าจะมากกว่านั้นนะ
ไม่ไม่มากวันถ้าได้สูงสุดก็ได้พัน
ก็พันหนึ่ง
อืม
แล้วต้นทุนเราเท่าไหร่
ถ้า อ๋อไม่มี
ศูนย์บาท
เออ
กำไรหมดเลย
เออ
โอ
ลงทุน้แล้วทีอะไร
ได้วันละห้าร้อยนี่ยิ้ม
เหลือทั้งหมดเลยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นกำไรของเราทั้งนั้นเลย
โอ
อื้ ม
อย่างกล้วยเราก็ตัดมาในสวนหวายเราก็ตัดมาในสวน
ไปตั้งใหม่ไป
อืม
ไปตั้งใหม่ไปดาด้าไป
นะ
ไปตั้งใหม่ไป
ตั้งที่ไหน
ตั้งหน้าบ้านลุงอ่ะ
ลุงไม่อยู่แล้วเนาะ
ตอนนั้นน่ะมีคนชวนค่อยมาตั้งหลายคนนะ
อ่า
ดูอ่ะ
หมดแล้ว
ฮะ
ชวนว่าอะไร
ตอนนั้นแหละไปว่าลุงพลไปว่าลุงพล
อืม อ๋อทำไม
ไปเปิดช่องไปเปิดช่องไปทำ ยูทูบ
หน่อไม้นี่เอามาหนึ่งตะกร้า
แต่เราไปไม่ได้เพราะเรามีเจลแอลกอฮอล์เป็นแสนขวดอยู่เราต้องรับผิดชอบ
อ่ะ ตะกร้าเหลือตะกร้า
เราต้องเคลียร์
ขับรถไปสับเอาเลาะริมถนนน่ะเอามาเอามากองละยี่สิบยี่สิบสามกองห้าสิบ
อืม
ก็ได้แล้วสองร้อยหมดแล้วไปเอาอีก
อันน้อยมีบอก
เออนี่เดี๋ยวนี่ ขวดเดียวนะ ตัก ตัก ค่อยสนุกมากเลยนะขายหน่อไม้น่ะ
จะไปทำอะไรอีก